โคตรปูอ่ะ อุ้ย โห อันนี้1,200นะพี่ครับ ดูตัวใหญ่มากเลยครับ ก็เกิดมาก็ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้นะเคยเห็นอยู่แต่ว่าตัวเล็กๆนี่ตัวใหญ่จริงครับ อันนี้โล800นะพี่ครับ
800แล้วก็มีไซส์ในโลละ
ร้านอะไรนะเจ๊สวงนะครับ
เจ๊สวน
ได้ค่ะจับที่หัวนะพี่
ครับ จับได้ใช่ไหม
จับได้ค่ะแต่
จับปูได้ไหม
จับที่หัวมัน ปูจับด้านหลังพี่จับ
ครับ
นี่ก็จะจับกุ้ง
อ๋อจับปูแล้วกันนี่ครับตัวเป็นๆจริงๆครับ โลละ750ครับ
นี่ สดมากใหญ่มาก
หอยแครงโลละ220 บาท หอยหวาน
แรกที่เรามา
ไข่ปลาหมึกย่างอร่อย
ไม่เคยเข้ามาครั้งแรกแต่ถ้าจะมาถ่ายพวกของเช้าๆนี่ก็ต้องไปตรงโน้นใช่ไหมที่เขากำลัง
มาดูได้ ข้างในกลางคืนเลยพี่ไม่ใช่
กลางคืนใช่ไหม
เที่ยงคืน
ครับ แม่ค้าน่ารักดีจัมโบ้เลย ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ โอ้ดูดิ ตัวใหญ่มาก สดจริงครับ
แล้วตอนนี้อะไร
อ๋อปูมาลายนะครับ
อันนี้สดจริงนะเนี่ยยังเป็นๆอยู่เลยดู
โอ้นี่ สดๆครับ ครับดูหน่อยนะ
ปูนางเข้ามาครับมา
อ๋อปูนำเข้าใช่ไหมครับ
ครับปูเพชรปูนางเข้ามาจากประเทศนอก
อ๋ อมาจากเมืองนอก
อะไร
อ๋อปูนำเข้านี่ไง
อันนี้ก็จะแกะไข่ไว้ให้ดูเลยค่ะว่ามันมีไข่
เขาแกะให้ดูใช่ไหมแม่ค้าแนะนำดีมากเลย
ใช่ แต่ถ้าเป็นตัวผู้มันก็จะเป็นเนื้อเยอะ
อ๋อนี่ก็จะแกะให้
อันนี้ตัวผู้
อันนี้ตัวเมียค่ะ
ครับอันนี้ตัวผู้จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมที่เป็นหน้าอก
กระปิ้งมันจะแหลมๆถ้าตัวเมียกระปิ้งมันจะป้านๆ
ตัวเมียจะเป็น ปันบาน
จะไม่เหมือนกัน
ครับ
ใช่ อันนี้จะ380มันจะเล็กกว่าค่ะพี่แต่ว่ามีไข่เหมือนกันนะ
แต่ยังสดอยู่
สดมากเลยค่ะ
ครับ
เลือกดูได้ค่ะมีไข่ด้วย
ก็ขายกุ้งเลยครับ
สดมากก็300อันนี้ปลากระพงทำไว้แล้ว
ปลากระพง
อันนี้หอย ใหญ่มาก
หอยแครงโลละ220 บาท หอยหวาน
อะไรวะ หอยนางรม
หอยนางรมหอยแครงครับ
ไม่ได้200เองเลย
อันนี้ก็แกะให้เรียบร้อย
อันนี้ปูสด
ตลาดทะเลไทยนะครับ
ใครอยากได้
นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่เรามาที่นี่ครับสดจริงครับ
นี่สด
ขออนุญาตดูหน่อยนะครับพี่ครับ ปูสดๆปูเป็นๆครับ โลละ750 บาทขออนุญาตนะครับพี่ขอดูหน่อยครับ
โซนได้นะคะ
กุ้ง ครับ มีแมงดาทะเลด้วยครับ โลฮะอ๋อเป็นตัวพี่
ใช่ค่ะขายเป็นตัว
อ๋อ280กับ220ครับ
ใช่ค่ะ ตัวเล็กกับตัวใหญ่
ตัวเล็กกับตัวใหญ่ครับ อันนี้มันมีไข่ใช่ไหม
มีไข่ค่ะแมงดาต้องมีไข่
อ๋อมีไข่ ครับไม่เขากินแต่ไข่มันใช่ไหมเออ
ว่ากินได้แต่ไข่ ใช่ กินแต่ไข่
ครับ
ไข่ค่ะมันก็กินได้มันมีเนื้อแต่ว่ามันน้อยมันเหนียว
มันเหมือนกุ้งปะ
เหมือนกุ้งไหมไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหมือนปูก็ไม่เหมือนใช่ไหมเพราะไม่เคยกินพูดตรง
ไม่เหมือน เป็นไข่อย่างเดียวเลยเหมือนพวกไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ว่ามีไข่ทั้งตัวเลย
อ๋อเหมือนไข่ปลา ครับ
เนื้อมันน้อยแต่ว่ามีแต่ไข่
อ๋อ ครับแม่ค้าน่ารักนะ
ทานได้
<laughs> ขออนุญาตถ่ายได้ปะ
อะไรคะ
ถ่ายแม่ค้าได้ปะ
อ๋อได้ค่ะ
แม่ค้าน่ารักดีครับ
ร้านเดียวกันค่ะได้ค่ะมีหลายอย่าง
ครับครับผมครับ
อันนี้ก็จะเป็นปูม้าน้องใหม่ๆไข่หมึกค่ะพี่ไข่หมึก
อ๋อนี่ไข่หมึก
ไข่หมึกไข่หมึกอันนี้ไข่หมึกกระดอง
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมอ๋อครับ
ใช่ค่ะ
โลละ400
ผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนอันนี้ชื่อร้านใช่ไหม
ร้านสีนวล
สีนวลซีฟู้ดครับ
นึ่งให้ฟรีค่ะ
อ๋อเขานึ่งให้ฟรีด้วย
อันนี้ก็จะแกะไข่ไว้ให้ดูเลยค่ะว่ามันมีไข่
เขาแกะให้ดูใช่ไหมแม่ค้าแนะนำดีมากเลย
ใช่ แต่ถ้าเป็นตัวผู้มันก็จะเป็นเนื้อเยอะ
อันนี้ตัวผู้
อันนี้ตัวเมียค่ะ
ครับอันนี้ตัวผู้จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมที่เป็นหน้าอก
กระปิ้งมันจะแหลมๆถ้าตัวเมียกระปิ้งมันจะป้านๆนะ
ตัวเมียจะเป็น ปันบาน
จะไม่เหมือนกัน
ครับ
ใช่ อันนี้จะ380มันจะเล็กกว่าค่ะพี่แต่ว่ามีไข่เหมือน
อืม
แต่ยังสดอยู่
กันนะ สดมากเลยค่ะ
ครับ
เลือกดูได้ค่ะมีไข่ด้วย
อ๋อเขานึ่งให้ด้วย
ใช่ค่ะเขามีลูกน้องด้วย
โลนึงประมาณกี่ตัวเนาะ
ประมาณ5ตัวค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อเนี่ย
เราก็สามารถเลือกได้ถ้าเอาไข่อย่างเดียวก็เลือกได้
อ๋อเดี๋ยวเราเดินดูก่อน
ดูได้พี่มีหลายอย่าง
ดูไข่ปลาหมึกครับ
ครั้งแรกที่เรามา
ไข่ปลาหมึกย่างอร่อย
ไม่เคยเข้ามาครั้งแรก
ค่ะดูได้
แต่ถ้าจะมาถ่ายพวกของเช้าๆนี่ก็ต้องไปตรงโน้นใช่ไหมที่เขากำลัง
ข้างในกลางคืนเลยพี่ไม่ใช่
กลางคืนใช่ไหม
เที่ยงคืน
ครับ แม่ค้าน่ารักดี
ดูได้
แนะนำดีมากเลยครับ
ค่ะ
ร้านนี้ครับ
กุ้งเป็นปูม้าเป็นกุ้งมังกรปลาเก๋าปลากระพงก็มีค่ะพี่
มีทุกอย่างครับครับผม
หอยแครงก็มีด้านนี้
อ๋อฝั่งนี้ด้วยอ๋อโอเคครับ โอ้กุ้งหอยปูปลาครับ สดๆใหม่ๆเป็นๆเลยครับ
เป็นเลย ใครอยากได้เป็น
สดมากครับ เรามาดูฝั่งนี้อันนี้ก็เป็นๆครับหอย ตัวใหญ่มากเลยจัมโบ้เลย ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนพี่ จ้า หอยแมงภู่ครับ เดี๋ยวเรามาดู
ปลาปลอมกี่ว่าปลา
ตกใจ
ปู
กุ้งกุลาดำ
ปูโลเท่าไหร่อะพี่ ปูไซส์ยาโลละ1,200ค่ะ แล้วก็
อ๋อ1,200ตามไซส์เนาะพี่ครับ
ตัวใหญ่ๆใครสนใจมา
อันนี้โลอันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรนะ
ฮะ
กุ้งลายเสือครับ
ที่ปูเนกเคยเลี้ยงไง
ดูปูครับ ตลาดทะเลไทยเขาขายทุกวันนะพี่
ได้ ขายทุกวัน
ขายทุกวันครับครับ
อันนี้ไม่หอยหวานใช่ไหม หอยหวาน
มีหอยหวานครับหอยแมงภู่ครับ
หอยแมงภู่ใครสนใจก็ลองมาเดินเลือก
ก็ครั้งแรกนะครับที่มาที่นี่ไม่เคยมาเหมือนกันพี่ครับระวังลื่นนะครับ ดูปู โอ้กุ้งลายเสือครับ โอ้ดูดิ ตัวใหญ่มาก
ตัวนี้สดๆเลยแลบเลย ขายได้นะคะ
อันนี้โล 400
ไม่ได้วันนี้เมื่อก่อนคนอื่นก็เลี้ยง
ที่เขาเลี้ยงในบ่อใช่ไหม
ใช่เมื่อก่อนคนใหญ่เลี้ยง นี่คือ
ดูปูพี่ครับขออนุญาตดูปูหน่อยนะ
ไป
เดี๋ยวไปดูปูเขาก่อน
ขอถ่ายใครสนใจลองแวะมา
ร้านเจ๊สวงซีฟู้ดนะ
อันนี้
อันนี้ก้ามปูครับ
ใหญ่มากอะปู
ใช่ตัวใหญ่ๆเลยดูดิ อันนี้โลละ800ครับ โคตรปูอ่ะ อุ้ย โห อันนี้1,200นะพี่ครับ
ค่ะ
ดูตัวใหญ่มากเลยครับ ก็เกิดมาก็ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้นะเคยเห็นอยู่แต่ว่าตัวเล็กๆนี่ตัวใหญ่จริงครับ อันนี้โล800นะพี่ครับ
800แล้วก็มีไซส์ในโลละพัน
ร้านอะไรนะเจ๊สวงนะครับครับอันนี้เบอร์โทรนะครับ
เจ๊สวน
มีเบอร์โทร
เดี๋ยวคุยถ่ายเบอร์ไว้ นี่เบอร์โทรครับ ใหญ่ๆสดๆปูครับ
ใหญ่มากหอยนี่ก็สดเลยเด็ก
เนี่ยยังอ้าๆอยู่เลย ปูสดๆเลยครับ ซื้อที่นี่เขานึ่งให้ด้วยครับ
ปูนะ
กุ้ง
สดอ่ะ
ใช่ สดจริงครับ
แล้วตอนนี้อะไร
เรายังว่ายอยู่เลยทางนี้ <laughs> สดจริงครับนะ เราก็ไม่เคยเข้ามาครับตลาดทะเลไทย
เป็น
เป็นๆเลยครับ
ใครอยากกินสดๆก็ลองมาเลือก
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกแค่ปูม้าไหมไม่ใช่ใช่ไหมลายๆเนี่ยไม่ใช่
ปูม้าค่ะไซส์นี้ประมาณ30
อันนี้ปูอะไรพี่ตัวลายอย่างเงี้ย
ปูลายค่ะปูม้าลาย
อ๋อปูม้าลายนะครับ
อันนี้สดจริงนะเนี่ยเป็นอยู่เลยดู
โอ้นี่ สดๆครับ ครับ
มาเลือกซื้อได้เลย
ใครชอบของสดก็มาที่ตลาดทะเลไทยเนี่ยครับ
ครั้งแรกที่เราพามาดู
ขอบคุณนะครับเรามาเดินดูฝั่งนี้
เราไปดูตรงนี้ คนนี้ลงไม่ดูเลย
อ๋อนี่เขายังไม่ลงมาดูฝั่งนี้
ร้านก็ยัง
ฝนมันตกครับ
ไม่เปิดร้านลองมาเดินดู
อันนี้กุ้งแก้ว ครับ กุ้งเป็นๆทำให้ด้วยครับ
ใช่
แต่ถ้าจะมาเอานี่ปลาอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะครับ
เนี่ยตัวละ
ตัวละ680 บาท
อะไรจะกินสดๆเนี่ยเขานึ่งให้ฟรีนะเพื่อน
นี่ปลากระพงใช่ เขานึ่งให้ด้วย ปูมาครับเป็น ดูฟัง อันนี้หอยหวานปูมาครับ ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่มาที่นี่นะครับเพื่อนๆ
ก็ลองมาเดินดูได้
แต่เดินก็ระวังลื่นนะดูมีแมงดาทะเลด้วยฝั่งนู้นนะ
มาอะไรจ้า
ครับ ดูปลาก่อน ดูหน่อยนะครับพี่ ปลาสวยๆใช่ไหมปลาหมึกปลากระพงครับ
หวาน
ครับ ปลากระพง
ขายแบบนี้
ปูมาน็อก420ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ โอ้ปลาหมึกครับ
สดๆเลยนะ
ใช่ ดูแมงดาทะเล
อันนี้300
อันนี้เป็นตัวใช่แมงดาทะเลครับ
สดมากอ่ะดูดิ300
แมงดาทะเล กุ้งหอยปูปลาครับ ปูมาน็อก450 บาท
โอเค
เดี๋ยวซื้อปูไปฝากไปเฟิร์นดีกว่า
เออเฟิร์นไม่เคย
กุ้
ร้านไหนที่เขา
งหัวแก้วครับ
เยอะมากอะสดๆเลย อันนี้
ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะดูเลยครับ
อันนี้ก็ยิ่งสดนะ
ตลาดทะเลไทย
หอยหวานเป็นจ้ะ
เนาะสดๆเลย
เป็นๆเลยใช่ไหม
ว่ายน้ำเลย
ว่ายนะ <laughs> สดกว่านี้ต้องไปงมที่ทะเลเองใช่ไหมครับ นี่ปลาอะไรพี่
ปลาเก๋า
อ๋อปลาเก๋าอันนี้ก็สดๆเลยครับเนี่ย
ผัดชาต้มยำ
ครับ
ไข่แก่สด
มาเดินดูตลาดทะเลไทยครับ
ๆตอนนี้อะไรเนี่ย
ดูปูม้าก่อน อันนี้ปูม้าอันนี้กุ้
กุ้งเป็นๆ
งขาว
เนี่ย เป็นๆเลยนั่นเนี่ยดูดิ
ใช่นี่สดๆจริง
อันนี้ปูสดมากเลย
ขาผมขออนุญาตนะครับพี่
เนี่ยสดมากเลย
ปูม้าเป็นๆสดๆครับ
ใส่ออก ใส่ออก
อันนี้มีกุ้งด้วย
300
อ๋อ380อ๋อสดๆนะครับ นี่เนาะเข้ามาลง ขายทุกวันเนาะที่นี่ครับ
น้องเขาเพิ่งแกะ
ดูดิเนี่ยเขากำลังเอามาลง
มา
นู่นเข้าไปทีเราเดินไปทางโน้นก่อนไป เดินดูก่อน ตลาดทะเลไทยสมุทรสาครครับ
มาไม่210เป็นไหมครับ
ผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาดูครับของสดมากเลยดูดิครับผม
ตัวใหญ่มาก
ปลาเก๋า
อยากได้สดๆเนาะ
เราก็ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเนาะปลาเก๋า
ปลาเก๋าไหมครับ
ครับอันนี้สดๆเลยครับ
ดูก่อนได้นะคะ สดเลยค่ะพี่เข้ามาดูก่อนได้
กุ้ง ขออนุญาตนะครับขอถ่ายหน่อยพี่ครับ ปลากระพงครับสดๆใหม่ๆเลย
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เคยมา
ครั้งแรก
โอกาสหน้าแวะมาดูได้
ครับ
ได้ค่ะ
พอดีมาจากไอ้อะไรนะ วัดอะไรนะ วัดบางยะแพรกครับ ก็เลย
ไม่ได้เดิน
ครับก็เลยแวะมาดูที่นี่ก่อนขอบคุณนะครับพี่ครับ
ได้ความสดๆเลยค่ะ
ครับ เรามาดูปู
อะไรไม่เฮีย
ปูจัมโบ้ครับ
550
อันนี้สดจริง
สดมากจริง
ยังว่ายอยู่
อย่าลืมมาเที่ยวมาซื้อได้
ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาที่นี่ครับตลาดทะเลไทยครับ ดูฝั่งนี้
ปลาปูม้าก็มีนะคะ
ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์ไปก็ได้พี่โทรมาถามได้
เบอร์พี่อยู่ไหน
เนี่ยค่ะ
อ๋อครับอันนี้เป็นเบอร์นะครับใครสนใจติดต่อเจ๊ก็ได้ครับ ปลาเก๋าขอบคุณนะครับพี่ครับ สดใหม่ครับตลาดทะเลไทยครับ สดจริงครับ
เอาอะไรดีครับ
อ๋อนี่ปูที่เขายก มาเป็นลังเลยใช่ไหมน้องพี่ดูหน่อยนะ
ปูนางเข้ามาครับ
อ๋อปูนำเข้าใช่ไหมครับ
ครับปูเพชรปูนางเข้ามาจากประเทศนอก
อ๋อมาจากเมืองนอก
อะไร
อ๋อปูนำเข้านี่ไง
อ๋อนำเข้า ปูนำเข้า
โลเท่าไหร่
อันนี้เอาไปคนที่เขาซื้อไปเขาไปยำไปไข่ยำไปไข่ปูดอง
ยำปู
มีตะไคร้ทุกตัวครับ
อ๋อมีไข่เหมือนคัดมาแล้วใช่ไหม
ครับมีไข่ทุกตัว อันนี้200ครับ มีไข่ครับเอาไปยำเอาไปดองได้
อ๋อปูไข่ครับ
อันนี้มาจากประเทศไหนเนี่ย
อะไรนะจ๊ะ มาจากประเทศไหน
น้องเขาไม่รู้หรอก มหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยครับ
ใครสนใจลองแวะมา
มีน้ำจิ้มขายด้วย ขอบคุณนะครับ
โทรศัพท์ใครครับ
จะเดินดูก่อน
แล้วจะพาไปดูของแห้ง
กุ้งหอยปูปลาครับเป็นๆครับสดจริงครับ มาดูฝั่งนี้ นี่เป็นบ่อเลย โอ้เป็นบ่อเลยครับ สดจริงอ่ะ ไปเราไปดูฝั่งนู้น
อย่าลืมมาเดิน
ก็ผ่านไปผ่านมาก็มาเดินดูครับตลาดทะเลไทยครับ
จะพามาดูของ
ฝั่งนี้ก็เป็นของฝากของแห้ง
ฝากได้เพื่อนปีใหม่ใครจะกลับบ้าน อย่าลืมแวะมาซื้อกลับบ้าน
ของฝาก ของแห้ง ฝั่งนั้นเป็นของสด มีหมึกกระตอยไข่ต้ม
ปีใหม่ถ้าใครไม่ได้ไปมหาชัยมาซื้อที่นี่ได้
หมึกแพไข่
เอาอะไรไหมคะ
อาหารทะเลสด
ครับขออนุญาตนะครับพี่ขอถ่ายนะครับ
กุ้งแห้งด้านหน้าเลย
เป็นของฝากได้ครับใกล้ๆปีใหม่แล้ว
ซื้อเป็นของฝากกลับบ้าน
โอ้ถุงใหญ่อย่างนี้เหรอไดโนพาร์ค
อันนี้หนังปลาใช่ปะ
<laughs> ใช่หนังปลา อันนี้เป็นหนังปลาครับอันนี้เป็น ปลาแผ่น ปลาหมึกแห้ง
หมึกสวยๆจ้าดูได้เลยหมึก
ครับขออนุญาตนะครับพี่ปลาหมึกแห้งครับ ซื้อเป็นของฝากกลับบ้านปีใหม่ได้เลยครับเนี่ยมีกะปิ
180 200สวย
180 200นะพี่ครับ
ใช่หนวด 180สวยมากเลยเป็นหนวดใหญ่
ครับ ครับผม
แล้วก็
อันนี้ 300ได้อยู่ครับผม
28ได้อยู่ 28ได้อยู่ จ้ะแล้วก็มีหมึกกลางสวย
ครับ
กลาง300 29ได้น้ำหนักครึ่งกิโล
ครับผมขอบคุณครับพี่ขอเดินดูก่อนครับครับผม
โอเค ได้เลยครับได้เลย
ของเยอะ
ปลาแห้งก็มีนะครับ
ดูฝั่งนี้ครับ
ปีใหม่อย่าลืมมาซื้อเป็นของฝาก
นี่ ใช่เนี่ยปีใหม่มาซื้อได้เลยครับช่วงนี้
เนี่ยใกล้ๆปีใหม่แล้วซื้อเป็นของฝาก
หมึกมันจะสวยครับ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้รับคนละครึ่งใช่ไหมไม่ได้รับ
ไม่สแกนจ่ายได้ครับ
อ๋อโอนจ่ายได้
นี่จะเป็นกะปิ
หอยดอง3 ขวด 100นะครับ
กะปินี่หอยดองนะพี่ก็บอกว่าหอยดองนี่กะปิ
อ๋อ
หอยดอง3 ขวด 100นี่หอยดอง3 ขวด
อ๋อนี่พี่อ๋อหอยดองครับ
100
อ๋อ3 ขวด 100 นะครับผมครับร้านอะไรพี่
อันนี้ 3ขวด 100นู่นขายนู่นให้หน่อย
อ๋อ
ขายนู่นให้หน่อย
ร้าน
ร้านพานุพงศ์
พานุพงศ์
มาซื้อได้เลยนะครับ
ครับเบอร์โทรอยู่นี่นะครับผม
เบอร์โทรครับ089ครับ
089 980 9586ครับผม
980 9586ส่งให้นะครับ
อ๋อส่งให้ด้วยใช่ไหมพี่ครับ
ให้ด้วยครับ จดเบอร์ไว้เลยส่งให้ได้
ครับผม
ทักไลน์ได้
ขอบคุณนะครับพี่ครับขายดีๆครับสวัสดีครับครับผมครับ
ครับ ได้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอเดินดูก่อนครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกของฝากของแห้งนะครับ
มา
ตลาดทะเลไทยครับ
ลืมมาเที่ยว
กาดครับ
640 บาทค่ะ
มาน้องน้องมา <laughs> น้องคนสวยอยู่ไหนละ
อะไรเพิ่มคะถามได้
ขายได้
นี่เราเอาแบบนี้นะ
เป็นแล้วก็น้องปีสดมาก
เนี่ย
เอาไข่อย่างเดียว
เพราะอันนี้มันใหญ่
อันนี้
มันต่างกันแค่ขนาด
อันนี้ไข่เนาะ
ใช่
อันนี้
อันนั้นเนื้อไข่เหมือนกันคัดได้แค่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่เลย
เอาตัวเล็ก
เอาตัวเล็กอ่ะน้องเลือกให้พี่หน่อยดิพี่เอาโลนึงนะอันนี้นึ่งให้ด้วยเนาะ
เอาไข่อย่างเดียวหรือว่าเอาผสมคะ
เอาผสมก็ได้เนาะเอาโลนึงประมาณโลนึงอ่ะซื้อไปฝากลูก แม่ค้าน่ารัก
ใช่เขาจะอยู่น้ำลึกกับปูม้าค่ะเนื้อเยอะ
น้องอะไรเพิ่มไหม
อันนี้จะเป็น เนื้อตรงข้ามจะชิ้นใหญ่
น้องเขาคัดให้ครับ
อย่าลืมมาอุดหนุนน้องเขาได้
ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้ครับ
อันนี้นึ่งด้วยลงค่ะ อันนั้นจะเป็นแบบอบเกลืออร่อยค่ะพี่ตอนนั้น อบเกลือให้ฟรีนะคะ
ประมาณโลนึง
เดี๋ยววันหลังมาใหม่
วันนี้ตังค์หมดแล้ว <laughs> เนี่ยไข่ครับตัวนี้ครับ ครับ
ไข่แข็งก็ลวกได้
ถือให้หน่อยถ่ายรูปครับ
ดูที่หอยหวาน
ได้ค่ะ
รับคนละครึ่งด้วยคนละละ ดูหอยหวานเป็นตะกร้า
หอยหวานหอยเชลล์ครับแมงดาทะเล นู่นตรงนู้นแมงดาทะเล
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
415 บาท 440จ้ะ
ครับ
มันจะโลต่อ
จ้ะ โอนได้ไหมครับ โอนได้นะ อ่ะถือให้หน่อยเท่าไหร่นะ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว
กี่บาท
440
สแกนด้านนู้น เดี๋ยวพี่ถ่ายตรงนี้
อ๋อน้องเขาไปต้มอยู่นู่น อ่ะแม่ค้าดูก่อนนะครับ เช็คดูก่อนเลยครับ
เราประมาณ20 นาที
จ้ะ
จะเล่นก่อนได้
เดี๋ยวถ่ายร้านน้องนี่แหละของเยอะดี
เขารับคนละครึ่งด้วย
แมงดาทะเล
เราใช้หมดไปแล้ว เพื่อนอย่าลืมมาใช้คนละครึ่ง
ตลาดทะเลไทยครับ
อย่าลืมมาใช้คนละครึ่ง
ก็มาใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ครับเนี่ยที่นี่เขาก็รับคนละครึ่งครับ สวยมากเลยโล450อันนั้น550ครับ อารมณ์ กุ้งหอยปูปลา สดใหม่ครับตลาดทะเลไทย อ๋อ ขายไหมขายได้ ครับ ครับ เนี่ยครับ
มี5 ตัวโลด้วยนะคะ
ตัวเป็น
อันนี้5ตัวโลย่างคาหลังได้
อันนี้
ได้ค่ะจับที่หัวนะพี่
จับได้ใช่ไหม
จับได้ค่ะ
จับปูได้ไหม
ปูจับด้านหลังพี่
ครับ
นี่ก็จะจับกุ้ง
อ๋อจับปูแล้วกันนี่ครับตัวเป็นๆจริงๆโลละ750ครับ
นี่ สดมากครับ
ใช่สดๆเลยครับ
5 ตัวโล
ดูหอยแครง
ของน้ำพริก
ได้จ้า
ครับ อันนี้รับคนละครึ่งเลยครับร้านนี้ครับ
อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะ
ของเราหมดแล้วคนละครึ่งอะ
โล300